สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้วันที่ 10 กรกฎาคม พศ 2566 พี่น้องนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าฮูนะครับผมทีมงานฮูก็สิไปตามมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางแล้วพี่น้องเนาะมักชอบจังไดใครจังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง มาบอกมาเล่านะครับผมมาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่านะครับ เอามาฝากเอามาตอนกันพี่น้องสำหรับ FC ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับ ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้อง สามารถเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องดอลลาร์ ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมมีตัวเลขแนวทางหลายมอง หลายบอลหลายสำนักนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับก็มีหลายสำนักแล้วนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับ ผมคันผู้ใดยังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นแนวทางเลขวิ่งพ่อสีนะครับ ลงไปแล้วพี่น้องนะครับขันยังท่านได้เบิ่งยังท่านได้ชมเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ล่าสุดลงไปมือว่านนี้นะครับ เลขวิ่งสายทหารตัวเดียวนะครับ ผมขันผู้ใดยังท่านได้เบิ่งก็เข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมมื้อนี้นะครับดอลลาร์กามี ตัวเลขแนวทางที่ FC ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ พี่น้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับคันสำนักใดตามได้ดอลลาร์ตามให้ทันทีพี่น้องนะครับคันสำนักใดตามบ่ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้นะครับ ผมมื้อนี้นะครับตัวเลขแนวทางที่สิเอามาให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันก็คือ แนวทางของพระครูบาบ้านโนนนะครับ แนวทางนี้นะครับได้มาจากทางช่องแม่หมูพาโชคนะครับ ผมคันผู้ใดอยากรับชมคลิปเต็มนะครับ ว่าพระครูบาเว้าหยังแน่นะครับ เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องแม่หมูพาโชคนะครับบ่าวเฒ่านะครับ Channel นะครับ ผมทีมงาน ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ดอลลาร์เพราะว่าตอนนี้นะครับดอลลาร์มาเฮ็ดงานประจำอยู่นะครับ อยู่คนละหม่องคนละบอนนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ยังเอาตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับ ผมคอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันนะครับ ผมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ตามได้ตามให้ทันทีพี่น้องนะครับเอาเบาหลายใหญ่ห้างแล้วมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพระครูบาบ้านโนนไปพร้อมกันเลยพี่น้องนะครับ ดอลลาร์จดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่เทิงรถไถนะครับพี่น้องหนาให้หนาหน้านะพี่น้องเนาะนะครับบ่ได้ไปขับรถไถหรอกนะครับ ผมแต่เห็นว่ามัน บรรยากาศดีนะครับเลยขึ้นมานั่งเทิงนี้นะครับทายถ้ำให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไว้น้ำกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของพระครูบานะครับ ผมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับผมนี่ครับ เลขติดเดินดีนะครับ มี FC ได้สอบถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะดอลลาร์ก็เฝ้าตามให้เลยนะครับผมเลขติดของพระครูบานะครับ เป็นหลักสิบเพิ่นจะมี 7 มี 8 มี9นะครับ ส่วนสูตร 1 กับสูตร 2 นะครับ เพิ่นจะเอามาเป็นหลักหน่วย มันส้นกันที่หาพี่น้องนะครับผมนี่ครับ สูตรที่1นะครับได้หาได้6ได้7สูตรที่2นะครับได้4ได้หาได้6นะครับผมแล้วมันส้นกันที่หาเพิ่นก็เลยจับคู่ใส่กับ 7 8 9 ก็เลยเป็น 7 5 8 5 9 5 เด่นที่95พี่น้องนะครับแล้วมีชุด 3 ตัวให้พร้อม 195 นะครับมักชอบจังใดพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนเลขวิ่งนะครับคันผู้ใดอยากได้ แนวทางเลขวิ่งตัวหนึ่งตัวเดียวเลยนะครับผมกับวิ่งที่5นะครับสังเกตพระครูบาจะให้5เป็นหลักหน่วยพี่น้องนะครับเลขติดของพระครูบานะครับ FC หลายท่านก็อาจจะหูจักดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับตัวเลขแนวทางนะครับที่ได้มาจากทางช่องแม่หมูนะครับก็ต้องขอบคุณทางช่องแม่หมูนำนะครับเพราะว่าเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับเอามาแบ่งปันให้กับ FC ทางช่องดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับแนวทางของพระครูบาก็มีสำนีพี่น้องนะครับจับคู่ให้3คู่3ชุดเท่านั้นนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักว่ามากก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีตอนนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ